ผมอ่านข่าวน้องไปนะครับแล้วก็มีแฟนเพจเนี่ยได้รับสนใจอย่างมากนะครับกับตัวน้องคนนี้แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โหน้องเนี่ยหน้าตาดีสวยนะครับสำหรับน้องนัสรีนนะครับ จนวันนี้ครับน้องถูกพูดถึงอย่างมากอยู่ในโลกโซเชียลแล้วครับกับการเปลี่ยนลุคของแม่ค้าโรตีในวัย 16 ปีนะครับที่น้องนัสรีนเนี่ยช่วยแม่ขายโรตีอยู่ในตลาดที่จังหวัดพังงานะครับที่สำคัญคือน้องเนี่ยมีหน้าใบหน้าที่สวยที่คมนะครับปังกว่าเดิมจนแมวมองเนี่ยไปเจอน้องแล้วบอกเดี๋ยวจะปั้นน้องเนี่ยให้เป็นนางงามนะครับลองเวทีก่อนเลยอันดับแรกเนี่ยครับเริ่มจากมีผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งที่เขาชื่อว่า Best Boy Yummy ครับเขามีการแชร์คลิปบอกว่าเขาเนี่ยเจอเพชรเม็ดงามในตลาดครับแล้วเดี๋ยวจะปั้นให้น้องเนี่ยลงประกวดเวทีแรกกับการประกวดนางนพมาศก่อนลอยกระทงนี้นี่โดยน้องคนนี้ชื่อว่าน้องนัสรีนครับน้องมีอายุ 16 ปีนะครับเป็นลูกครึ่งไทยปากีสถาน คนที่นำคลิปมาโพสต์เนี่ยเขาบอกเขาได้เจอน้องในขณะที่น้องเนี่ยกำลังจะช่วยแม่ขายโรตีอยู่ที่ตลาดโคกรอยหน้าสารสินเภสัชจังหวัดพังงา นะครับดูลุคของน้องๆดูลุคของน้องเนี่ยนะครับตอนใสๆเนี่ยตอนที่ไม่ได้แต่งเติมอะไรเครื่องสำอางเนี่ยยังมีเค้าโครงว่าน้องเนี่ยสวยนะครับเค้าโครงหน้าน้องเนี่ยนางงามนะครับแล้วก็ใบหน้าต่างๆลุคนางงามนางแบบเขาบอกว่านะครับ ในขนาดยังไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้เติมเครื่องสำอางนะโครงหน้าต่างๆยังชัดมากขนาดนี้โครงหน้าสวยคมและยิ้มมีเสน่ห์รูปร่างสูงโปร่งครับเป๊ะเกินเรื่องมากเลยก็บอก หลังจากที่ล่าสุดครับหลังจากที่ลงคลิปไปมีการปรับลุคให้น้องเขาบอกมีความสวยกว่าเดิมขึ้นไปอีกเจ้าของโพสต์เขาได้มีการนำคลิปมาเผยแพร่อีกคลิปครับบอกว่าลุคแรกของน้องนัสรีนได้ไหมคะแม่ๆแต่งกันเองทำกันเองไม่ได้มืออาชีพนะมีชุดไหนก็ลองให้น้องใส่ไปก่อนชุดอาจจะหลวมไปหน่อยไม่ถูกใจอย่าว่าจะปรับลุคไปเรื่อยๆใครที่สนใจจะ support น้องเนี่ยติดต่อเบสบอยมาได้นะไม่ขอเป็นเงินถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีจะทำให้น้องสวยทักมาได้เลยนี่โอ้โหผู้ชม ให้ผู้ชมลองไปชมคลิปลุคใหม่ของน้องนัสรีนครับ เป็นไงครับผู้ชมครับโอ้โหนะครับเรียกได้ว่า สวยน้องเป็นคนสวยนะครับแล้วก็ลุคของน้องเนี่ยเป็นลุคนางงามจริงอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วน้องยิ้มมีเสน่ห์โครงหน้าน้องเนี่ยสวยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังนะว่าผู้ใหญ่ใจดีใครที่เป็นแมวมองนะครับผมว่า โอกาสเนี่ยมาถึงแล้วนะครับให้โอกาสน้องดีกว่า หลังจากที่โพสต์เนี่ยมันเผยแพร่ออกไปนะครับคลิปแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของน้องที่มีการช่วยเหลือของน้องเนี่ยเข้ามายื่นมือนะครับจับน้องแต่งตัวแต่งหน้าชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความเห็นครับชื่นชมกับความสวยของน้องกันเป็นจำนวนมากครับพร้อมกับเชียร์ให้น้องเนี่ยลงประกวด ตามเวทีนางงามต่างๆไปเลยนะครับเชื่อว่าอนาคตน้องเนี่ยน่าจะไกล ผู้ชมนี่น้องสวยนะครับช่วยแม่ขายโรตีอยู่แถวบางนาใครอยู่แถวนั้นรู้จักน้องลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันครับเดี๋ยวน้องอนาคตจะดังเลยนะครับผมว่าแมวมองไปดูแล้วแล้วน้องเนี่ยสวยอย่างที่ผมบอก ก็รอดูอนาคตครับผมเชื่อว่าน้องเนี่ยนางงามเวทีไหนสักเวทีระดับโลกแน่นอนข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ